เธอไม่ได้แค่สวย แต่เธอคืออาวุธมีชีวิต SwordRose 2025 หรือชื่อไทยว่ากุหลาบตัดทรชน คือหนังแอ็กชั่นสุดเดือด ที่เปิดตัวหญิงสาวลึกลับ ผู้มีอดีตที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง เธอมาเงียบๆ พร้อมกุหลาบในมือ แต่เมื่อดึงดาบออกจากปลอก ทุกคนจะรู้ว่าเธอคือฝันร้ายของโลกใต้ดิน หนังเต็มไปด้วยฉากต่อสู้ที่ออกแบบมาอย่างเท่ ลื่นไหลและทรงพลัง ผสมผสานกลิ่นอายของฟิล์มนัวร์ กับความโหดแบบไม่ปราณี แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าจดจำไม่ใช่แค่ฉากบู๊ แต่มันคือหัวใจของผู้หญิงที่เคยเจ็บ เคยล้ม และกลับมายืนได้ พร้อมหั่นศัตรูให้แหลก ถ้าคุณชอบหนังที่ตัวเอกหญิงไม่ได้รอให้ใครมาช่วย แต่ลุกขึ้นล้างบางด้วยมือตัวเอง SwordRose คือหนังที่คุณต้องดูในปีนี้ แล้วคุณล่ะ จะรับมือกับความสวยที่มาพร้อมความตายได้ไหม